สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ อยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ก็ต้องขอต้อนรับนะฮะสำหรับเดือน สิบเอ็ด นะครับ หรือว่าพฤศจิกายนเข้ามาในช่วงก่อนสิ้นปีนะครับ ก็มีตัวรถหลากหลายมาให้กับคุณลูกค้าได้เลือกกันนะฮะ โดยจำเพาะอย่างเช่น พี่ๆบางท่านต้องการผ่อนไม่เกิน แปดพัน บาท จัดให้ครับนั่นคือพามารู้จักกับเจ้า ISUZU DMAX นะฮะ สองจุดห้า บี รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นตัวเครื่องยูโรสี่ หรือว่ายูโรโฟร์แล้วเรียบร้อยนะฮะ มันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ในช่วง ระยะเวลาปีนี้ เพราะว่าสำหรับอย่างตัวคศหรือว่าพศเนี่ย มันก็จะมีการรันไปข้างหน้าอย่างเดียว ไม่มีการรันย้อนหลังกลับมา เพราะนั้นเนี่ยหลายคนก็อาจจะมองว่าเป็นตัวรถปีเก่า หลายคนก็ยังต้องมีความจำเป็นที่อยากหาแบบนี้ใช้งานอยู่นะครับ แต่คราวนี้เราจะทำยังไงได้ เราจะนั่งย้อนเวลานั่ง time machine กลับไปเอาตัวรถตอนที่อยู่ป้ายแดงปี สองพันสิบสี่ มาไว้เหมือนกับแบบออกห้างป้ายแดงมือหนึ่งเลยในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง วันนี้มันก็เป็นไปไม่ได้ แต่เราสามารถหาในรถช่วงปีนั้น และเอามาอยู่ที่ร้านในปัจจุบันตอนนี้ กับตัวรถที่ค่อนข้างที่จะสวย และก็พร้อมใช้นะครับ อะไรก็ตามแต่ครับในเรื่องตัวไหล่นะฮะ ลูกหมากโช้คเครื่อง ระบบจุดระเบิดกำลังอัดระบบไฟ พวกนี้ถ้าเกิดเราพูดกันแบบในภาษาช่างมันสามารถทำได้หมดนะครับ แต่ส่วนหนึ่งที่มันไม่สามารถทำใหม่ได้ นั่นคือโครงสร้าง โครงสร้างต้องสวยนี่ยืนพื้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะ อันกล้าพูดแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นสีขาวเดิมโรงงาน รถมีการล้างทำความสะอาด เก็บสีเก็บรายละเอียดให้กับผู้ลูกค้าหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยรอบคันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่ารถไม่ได้มีการใช้งานนะครับ คันนี้มีการใช้งานมาไม่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โล ไม่แท้ไม่ได้มีการกลับหรือว่าไม่ได้มีการกอไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าสุดท้ายนะฮะ เรียกว่า Super Daylight หรือว่าเรียก All New ก็แล้วแต่คนถนัดเรียกนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะติดปากกับคำว่า All New มากกว่าซึ่งถ้าเกิดอย่างบางทีเราไปหารถใช้สักคันหนึ่งเนี่ย All New มันจะมี สอง แบบ ก็คือจะเป็นตัว All New Blue Power หรือว่า All New หน้า Super Daylight ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการแบ่ง แต่คำว่า All New ในการเรียกคือมันเหมือนกันสำหรับ สอง ประโยคด้านหน้า แต่คราวนี้มันก็สามารถบอกได้ว่าเป็น All New Blue Power หนึ่งจุดเก้า หรือว่าจะเป็นตัว All New Super Daylight มันก็สามารถเรียกแบบนี้ได้นะครับ แล้วแต่คนถนัดก็แล้วกัน แต่ยังไงอันก็มีตัวเลือกไว้ให้อยู่ หนึ่ง คันนะครับ เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ สองจุดห้า เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้มีการผลิตแล้วนะครับยกเลิกลายการผลิตหรือว่าเอาตัวรหัสโมเดลนี้ออกไปจากสายการผลิตแล้วเรียบร้อยนะฮะนั่นคือตัว สี่ เจ เค หนึ่ง ที ซี หรือว่าเป็นตัว สองจุดห้า ธรรมดา ถ้าเกิดมันจะมี สอง แบบนะครับ ก็คือจะเป็นตัว วี จี เอส แล้วก็เป็นตัวธรรมดา ตัวนี้จะเป็นแบบตัวธรรมดานะครับ เดิมๆนะฮะ ห้องเครื่องสวยกริบนะครับ สายพงสายพานใหม่ มูเล่ไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็พวกแบบอย่างกรองอากาศตรงนี้เปลี่ยนให้หมดแล้ว ระบบเบรกหม้อลมเบรกนะครับ แบตเตอรี่นะฮะ สำหรับตัว header นะครับ ไม่มีอุด อี จี อาร์ ไม่มีการ remap ท่อเดิมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เราก็จะมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งหมด เช็คระบบไฟทั้งคัน แล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ เพราะว่าอย่างรถใช้งานในเชิงพาณิชย์มันไม่ใช่ล้อเดิมอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้นะครับ อีกอย่างก็คือการรับประกันหลังการขายครับ ซื้อรถพวกนี้ด้วยความอุ่นใจ เราต้องมีการรับประกันหลังการขายให้กับลูกค้าด้วย อันรับประกันเครื่องเกียร์หกเดือน หนึ่งหมื่น โล และก็รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีกหนึ่งปีนะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะฮะ แห้งๆนะครับ ถ้าเกิดอย่างสีพวกนี้อาจจะมีการเก็บบ้างแต่จะเป็น body รอบนอกตัวรถ สำหรับตรงนี้คือไม่มีเลย นี่คือสีแห้งบางเดิมโรงงาน ที่ส่วนใหญ่เขานิยมเรียกกันนะฮะ แผ่นพงแผ่นเพจฉนวนกันความร้อน สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงนะฮะ มีให้ครบนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง สีด้านข้างเนี่ยสวยสม่ำเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะฮะ เราก็มีการขัดสีไปแล้วรอบนึงนะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวก่อนส่งมอบเราก็จะมีการขัดให้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะ ล้อเนี่ยจะเป็นตัวล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะฮะ เป็นลายคล้ายๆกับพวกแบบอย่างใยแมงมุมนะครับ หรือว่าเป็นขาแมงมุมนะ ลายประมาณนี้แต่ไม่แน่ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าลายอะไรนะครับ แล้วก็ยางเนี่ยเป็น สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ดอกเต็มๆใช้งานกันยาวๆนะครับ เค ซี สองพัน นะฮะ แต่ว่าลายยางสวยมากนะครับ เราไม่ค่อยได้เห็นตัวลายยางแบบนี้บ่อย แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะ กระจกทุกบานเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ แผงหลังเครื่องยนต์ไล่ขึ้นมาก็จะเป็นตัวเสาค้ำ A นะครับ ตัวหลังคา และก็เสาค้ำท้ายหัวเก๋ง สวยๆ เนียนๆเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดอย่างอีกแบบหนึ่งครับ ส่วนใหญ่คนก็จะมองข้ามรุ่นนี้กันเยอะเพราะว่าอะไรในเรื่องตัวความอืดนะครับ สองจุดห้า เนี่ยคือมันเป็น step ปกติของมันเองอยู่แล้ว พวกเนี้ยมันไม่ได้เน้นในช่วงของตัวรอบต้น เพราะนั้นมันก็เลยจะประหยัดน้ำมัน แต่มันจะไปเน้นกันอีกทีก็คือจะเป็นในช่วงของปลายนะฮะสำหรับอย่าง หนึ่งจุดเก้า สองจุดห้า เนี่ยมันใกล้เคียงกันก็คือต้นมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับพวกแบบอย่าง สองจุดสี่ หรือว่าจะเป็นตัวรถรุ่นอื่น แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นปลายเนี่ยเขาเรียกพวกนี้ปลายไหลนะครับ จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตัวตู้ความสูงอยู่ที่ สองเมตรสิบ จดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมาย หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถออกรถไปแล้วและวิ่งใช้งานรับงานได้เลยทันทีนะครับล้อหลังครับเราใส่เป็นกระทะผ่าขอบ สิบสี่ แล้วก็ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี นะฮะขัดยงขัดยานเงากริบนะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่บรรทุกประมาณ สอง ตัน สี่ สอง ตัน ห้า หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นนะฮะสามารถใช้ได้เลยแต่ถ้าเกิดอย่าง สาม ตันขึ้นไป สาม ตันบวก สาม ตัน ห้า อะไรพวกเนี้ยอันนี้คือไม่แนะนำแนะนำเป็นตัวเพลาลอยเลยดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเราลองเปรียบเทียบเนี่ยความหนาของตัวเสื้อเพลา ISUZU มันจะหนากว่าเสื้อเพลามันจะแข็งกว่านะครับแต่มันอาจจะ อืดอย่างที่บอกนะฮะจริงๆต้องมาลองดูนะครับเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยเราฟังจากปากเขาอย่างเดียวหรือว่าฟังจากอันพูดอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ชัดเจนนะเราลองมาสัมผัสดูก่อนได้เราลองมา test drive ดูก่อนได้นะครับถ้าเกิดอย่างจองแล้วนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันได้เลยรายละเอียดในการออกรถถ้าเกิดอย่างคันนี้ไม่มีเครดิตมาคุยกันหลังไมค์ได้หรือว่าถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าประวัติใสก็มาคุยกันหลังไมค์ได้นะครับมีการเสริมแหนบมาแล้วหน่อยนึงนะฮะอันนี้ไม่ใช่ตัวแหนบเดิมนะครับแล้วก็โช้คไม่ใช่เป็นตัวโช้คเดิมนะฮะจะเป็นตัวโช้คบรรทุกนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแกนใหญ่นะฮะกระบอกใหญ่แต่เป็นฝั่งละต้นนะครับแต่แหนบเนี่ยเสริมมาแล้วแน่นอนนะฮะคราวนี้ตัวด้านท้ายนะครับฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยมีการโดนจูบตูดไม่เคยมีการโดนชนท้ายแน่นอนอาจจะมีพวกแบบอย่างสะเก็ดหงสะเก็ดหินอะไรพวกนี้บ้างเราก็เก็บสีให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติด้านหลังตู้ก็จะมีเป็นตัวฟิล์มกันรอยแล้วก็เส้นกันสะท้อนแสงไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านบนติดหมดทุกดวงนะฮะเดี๋ยวจะเปิดตัวตู้ให้ดูหน่อยนึงส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เปิดอะไรมากนะครับเพราะมันเป็นตัวตู้ใหม่นะ กลิ่นกาวค่อนข้างจะแรงนะฮะ เพราะอย่างพวกนี้คือเราก็เบิกให้ใหม่นะครับ ไม้อัดตรงสามเหลี่ยมคางหมูด้านซ้ายด้านขวาจริงๆมันมีหลายแบบนะครับเป็นแบบผ้าใบก็มีนะก็คือด้านข้างจะเป็นตัวตะแกรงแล้วก็ปิดอีกทีก็จะเป็นตัวผ้าใบนะฮะแบบนั้นก็สามารถทำได้เอาตู้พวกแบบอย่างขนของพวกแบบอย่างเป็นของเหลวน้ำเครื่องดื่มนะครับเป็นแบบตะแกรงบุก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมันจะมีเมตรห้าสิบเมตรแปดสิบสองเมตรสองเมตรสิบสองเมตรสามสิบสองเมตรห้าสิบประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดอย่างตัวตู้ทึบแต่ว่ามันก็จะมีการแบ่งประเภทออกไปหลายอย่างนะครับเป็นตู้พุ่มพวงก็มีตู้ขายกับข้าวก็มีตู้เปิดสองทางตู้เปิดสามทางก็มีเช่นเดียวกันนะครับจบครบคุ้มในร้านเดียวนะฮะและก็ทุกอย่างดำเนินการให้เสร็จสำเร็จร้อยรวมถึงค่าใช้จ่ายในการออกรถด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันต่อครับเราเข้ามาดูด้านในกันบ้างนะครับสำหรับในสไตล์ สองจุดห้า เนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวปัจจุบันล่าสุดตอนนี้แหละนะฮะอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของตัวอย่างเครื่องเล่นนะครับเพราะว่าอย่างตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบธรรมดาเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นในช่วงก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเป็นตัวปี สิบห้า เนี่ยก็จะเป็นเครื่องเล่นอีกแบบหนึ่งลองสังเกตดูได้นะฮะอันนี้ก็จะมีตัว ยู เอส บี นะครับแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ แอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะเก๊เก็บของด้านบนนะครับ ตัวช่องเสียบไฟไม่มีนะฮะ อันนี้มันจะเป็นรูที่มันอุดไว้นะครับ แต่จริงๆเราสามารถใส่เป็นตัวเชื่อมของตัว power outlet ได้นะ หนังสือคู่มือวิธีการใช้งานครบนะฮะ กุญแจก็จะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดา กระจกก็จะเป็นแบบปรับมือหมุนนะครับ แล้วก็เบาะหนังตัวเบาะนี่สภาพดีมากนะครับ ไร้การใช้งานเลยนะสำหรับตรงดูตรงนี้ แล้วก็มีเก็บรายละเอียดให้แล้วนะครับ อย่างแบบนี้เนี่ยถึงอย่างจะเป็นตัวปี สองพันสิบสี่ นะฮะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง รถอายุ แปด ปี ถ้าเกิดเราต้องการเลทผ่อนใน ประมาณนี้ก็จะเป็นตัวรถใน step แบบนี้นะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดอย่างรถเก่าลงมา มันไม่ได้คุณภาพหรอ มันไม่ได้น่าใช้หรอ อย่างนี้พี่ๆต้องลองมาสัมผัสดูก่อนนะครับ ตอนแรกในช่วงก่อนหน้านี้ขาย สองจุดห้า มาเป็นร้อยเป็นพันคัน อันนี้คือเรื่องจริงนะฮะ รุ่นนี้มียังไงก็หมด มียังไงก็หมด แต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าภายในเดือนเดียวแล้วหมด มันก็จะไหลไปเรื่อยๆ ฤดูกาลของโตโยต้าบ้าง ฤดูกาลของ ISUZU บ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ผู้บริโภค นะครับ แต่ยังไงเนี่ย ถ้าเกิดอย่างตัวนี้หรือว่าตัวก่อนหน้านี้ที่เราเคยมีมา เราขายในราคาเท่าเดิมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอย่างปีนี้หรือว่าในปีหน้า หรือว่าปีก่อนหน้านี้ก็ยังเป็นตัวราคานี้ แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างก็คือ คุณภาพของตัวรถ ไม่ได้มีจุดใดจุดหนึ่งที่ห่างเหินหรือว่าถดถอยไปจากตัวที่เรามีอย่างปกติเลย เพราะนั้นตรงเนี้ยไว้วางใจในรถของทางร้านเราได้ อย่างที่บอกนะฮะการซื้อรถยนต์มือสองสักคันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดรถที่ดีมันต้องใช้งานได้ ถ้าเกิดมีการรับประกันอันนี้น่าสนใจ อันนี้คือเป็นเรื่องที่มันน่าซื้อ เพราะว่ามันซื้อไปแล้วมันอุ่นใจนะฮะ แล้วเราก็มีการติดตามดูแลคุณลูกค้าตลอดจนรอดฝั่งนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ถ้าเกิดอย่างแบบนี้คุณผ่อนอยู่เดือนละเท่านี้ คุณออกรถไปเนี่ยคุณใช้งานขับได้สบายๆเลยนะฮะ บางคนมีหนี้เยอะ บางคนมีภาระเยอะแบบนี้ก็สามารถออกได้ แล้วก็ไม่เหนื่อยสำหรับตัวเราเองด้วย ถ้าเกิดอย่างเรายึดเป็นตัวงานประจำอีกอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นตัวงานเสริมก็คือมีเป็นตัวรถแบบนี้ เดี๋ยวนี้พนักงานบริษัททำแบบนี้กันตั้งเยอะครับ บางคนอาจจะทำงานจันทร์ถึงศุกร์ บางคนอาจจะทำงานจันทร์ถึงเสาร์ แต่คือมันเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งที่ทำให้เราสามารถหาตัวเม็ดเงินเนี่ยมาให้กับตัวเราเองได้ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โล รถปี สองพันสิบสี่ ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โล หลายคนถามว่าเยอะไหม บางคนอาจมองไปในอีกก้าวหนึ่งแล้วก็คือเยอะ บางคนอาจจะคิดในอยู่เรทเฉลี่ยกำลังพอดีไม่เยอะจนเกินไป อันนี้ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับสำหรับในตาอาจมองนะ เพราะว่าอย่างตัวปี สิบสี่ สองแสนห้า สองแสนหก ถามว่าเคยเจอไหม ยังเคยเจอเลยครับ นี่คือเรื่องจริง เพราะนั้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลรับประกันเลยว่าไม่แท้เช็คศูนย์ ISUZU ได้ทั่วประเทศ เดี๋ยวคราวนี้ครับถ้าเกิดอยากได้โปรสำหรับภายในเดือนพฤศจิกายนเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถดีกว่าแล้วบอกราคาสำหรับนี้อีกทีหนึ่งไปครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ สองจุดห้า นะฮะเราดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือว่าด้านในหรือว่าตัวเครื่องยนต์เองก็ตามนะครับรับประกันเลยเลยว่าถ้าเกิดหาเลทผ่อนอยู่ประมาณสักไม่เกิน แปดพัน บาทนะฮะเอาแบบนี้ถือว่ากำลังสวยและก็ไม่หนักกับตัวเราจนเกินไปนะครับคราวนี้บอกราคาก่อนก็แล้วกันสำหรับคันนี้เราตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะฮะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดคนซื้อรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซื้อคนเดียวได้ครับไม่ต้องกู้ร่วม ย้ำนะฮะว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องกู้ร่วมนะครับคราวนี้ก็ ใส่โปรให้อีกหน่อยก็แล้วกันนะฮะถ้าเกิดสนใจออกรถภายในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือว่า สิบเอ็ด เดือนนี้นะครับเราจัดแบบนี้ให้เลยใครดูคลิปนี้มาแคปไว้เป็นหลักฐานเพื่อแสดงความชัดเจนว่าคุณลูกค้าดูมาจริง หนึ่ง ได้จอง สามร้อย บาทนะฮะ สอง ฟรีจัดโอน หมื่นหนึ่ง สาม ฟรีภาษีพรบ สี่ ขับฟรี สี่สิบห้า วัน ห้า ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับส่วนยางจดทะเบียนลงเล่มเรามีให้เหมือนเดิมล้อแม็กคู่หน้ายางปีใหม่เรามีให้เหมือนเดิมจัดทรงตัวรถเสริมแหนบแบบจุกๆใส่ล้อหลังกระทะผ่าใส่ยาง เอ็กซ์ ซี ดี ใส่ตู้ใส่ข้อพวกนี้คือเรายังมีให้เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมา ห้า ข้อย่อย สี่ ข้อย่อยเมื่อกี้นี้เราอัดไปกับตัวรถให้กับผู้ลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะฮะเพราะนั้นคนที่มีเครดิตหรือว่าคนที่ไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้นะครับบางท่านอาจจะในช่วงนี้เนี่ยไม่ได้มีการตั้งหรือว่าเป้าไว้ในเรื่องของตัวเงินดาวก็ไม่เป็นไรครับลองมาคุยรายละเอียดตรงนี้ก่อนดูได้นะฮะถ้าเกิดมันช่วยสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองนะครับตรงนี้บอกเลยว่าน่าจับน่าจองนะฮะแต่ก็ต้องบอกแบบนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับว่ามีแค่คันเดียวสำหรับตอนนี้ใครมาก่อนมีสิทธิ์ได้เลือกก่อนถ้าเกิดดูคลิปนี้พร้อมกันคนใดคนหนึ่งนั่นคือที่หนึ่งแต่คราวนี้อาจจะโดนจองตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะใครมีสิทธิ์ตอนนี้ก็เอาได้เลยส่วนถ้าเกิดไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านนะครับเรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้ถ้าเกิดไม่สะดวกเดินทางมารับรถที่ร้านเรามีบริการส่งมอบรถยนต์นอกสถานที่ให้นะครับฝากเซ็นไฟแนนซ์ไม่ได้มีการเก็บหรือว่าเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะฮะตรงนี้ทางร้านเราเป็นคนดำเนินการค่าใช้จ่ายหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถอีกหนึ่งคันสำหรับตัว สองจุดห้า ยอดจัดไฟแนนซ์อย่างรถปี สิบสี่ เนี่ยได้เต็มๆนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้าเกิดอย่าง ในอีกหนึ่งเงื่อนไขนั่นคือของธนาคาร Genie Perfect นะฮะ Genie อะไรทั้งอย่างเนี่ยนะครับ เพราะว่าตอนตอนแรกอยู่กับป้ายแดง ตอนนี้เขาก็มีการรองรับตัวรถยนต์มือสองค่อนข้างที่จะหลายที่ แต่ที่เราเนี่ยถือว่าเป็นที่แรกที่เขามีการเปิดหัว แล้วก็อยู่ในเกรดระดับค่อนข้างสูง เพราะนั้นมันก็จะมีตัวเลขยอดจัดไฟแนนซ์ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลย ก่อนสิ้นปีนี้หรือว่าภายในเดือน สิบเอ็ด นี้ ใครจับต้องได้รีบเอานะฮะ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะ ส่วนอื่นมันมีเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ แต่ไม่สามารถบอกในนี้ได้ ลองมาสัมผัสกับพวกเราดูก่อน แล้วเดี๋ยวเราจัดการให้แบบแจ่มๆแน่นอน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ